สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีป้าลุงบ่สมุงจุบอนเนาะ ตอนเช้าก็คั่วหมูพี่น้องเอ้ยที่เฮือนน้องไข่ดาวคือเก่าพี่น้อง เบิ่งคั่วคั่วหมูเนาะ คั่วหมูหนึ่งโตมันอาจสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องมันมืดเนาะตอนนี้ ตอนนี้มันมืดแห้งตอน นี้ก็นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งวิธีการรอบๆพี่น้อง ล้างถ้วยนี่ก็มี
โอ้ยบ่เข้าไปชัวร์นี่
โอ้ ยากนำบ่ <laughs> อืม เอาละ มาคั่วซี้นหมูซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราก็สิได้คั่วซอยเพิ่นแหละเดี๋ยวถ่ายคลิปก็แป๊บหนึ่งพี่น้อง ว่าหมูก็ยังหลายเติบอยู่ทันได้แล้วเนาะ
ยิ่งยากหาบ่ได้ตัวนี้ ยิ่งสมัยรถตัวนี้นะ ไม่มา
มีก็หลายคนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมื้อเช้า ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะ
เขาย่างตัวนี้แล้ว
เบิ่งเพิ่นคั่วหมูไปก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็สิเป็นล้างถ้วยล้างบวง แล้วก็
หมอสองสามนำ เขาอยาก เข้า
ภาพอาจสิมืดแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะมันยังเช้าอยู่ตอนนี้
เทจนหมดหน้าตา ดึงก็ใส่
เมากันพี่น้องเอ้ยยัง
กันของมันเบิด
ทางนี้ก็พ่อน้องไข่ดาวพี่น้องเอ้ยซอยซี้นอยู่
เขาก็ทิ้งบ่ได้ดำตัวเอง
ดำดำอ้วนนะ
เดี๋ยวว่ามันอยาก
เดี๋ยวบอก รู้จักแล้วเขาจักจักผู้ใดเป็นผู้ใดแล้ว ก็เขาบ่จักว่าหมู่ นะบ่
ตอนนี้ก็กินข้าวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินข้าวบ่ได้เนาะเราต้องกินไปนำพี่น้อง ไว้ใช้เนาะเป็นประเพณีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินไปนำกินไปนำพี่น้อง
เป็นน้องยาทานมูลน่ะ
ว่าบางคนเพิ่นก็หิวข้าวเนาะ ก็นี่ก็บ่ว่ากันพี่น้อง
เปิดมา มา ก็ถามเด็กน้อย จักกันแล้วเขาอ่ะ ผมไปบอกมัน
มาหลายคนพี่น้องเอ้ยตอนเช้า
ไหน ไปครับ ลบไปเลยแหละ
ปลาหมูก็ยังหลายเนาะบ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ตั้ง
เดี๋ยวเราก็สิได้ซอยซี้นซอยเพิ่นแหละ
อ้าว
คือมีที่บ่ลงไปซอยแล้วเนาะ
<laughs>
มึงลงกับเมื่อแล้ว เห็นเห็น พอมันขาด
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
ได้มาเปิ้นนั่น พอมันขาด หาพันเลยเนาะเต็มขวดเนาะแล้วเนาะ
แล้วนี่ผมลงมาแล้วพัน
ไปแล้วเฮา เด้หัน เด้ให้แล้ว ประเด็นนี้แม่มันก็ไหว ลิ้นลิ้นให้บ่เห็นเด้อก็ไหว
<coughs> ได้บ่เฒ่าตื่นแต่จักโมงนี่นะเฮ็ดนี่
ตีเก่า
บ่บ่เฒ่า ตื่นแต่จักโมงเฮ็ดนี่
กับ
ตื่นแต่จักโมง
เออประมาณ
ตีสี่บ่
นะ
เออ
ตามหาลูกน้องเนี่ยทางมุดโลกได้
เอาสบายดีพี่น้อง กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ตอน
โอ้ <laughs>
ประมาณตีสี่เลยตื่นมา อืมผมดื้ออยู่นี่
เพิ่นตื่นแต่ตีสี่ลุยกันแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ดึกๆพุ่นแหละ เฮาก็ ยากแหน่จักหน่อยเนาะนอนนาเฮาก็สิได้มานะประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ซอยซี้นซอยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังประมาณ สองคันสาม นี่พี่น้องตัวเต็มเนี่ย ซอยเพิ่นเฮ็ดแนวใดกินก็
มายับได้ไหม
ยังบ่ฮู้เนาะ
ฮะ อันน่ะฉันมาบ่คือว่าแล้วทันทีแท้ๆผู้จะ
ไอ้ตัวนะ เป็นจัง ถึงมาจื้อได้จะปีหนึ่งสองปีหนึ่งจะพี่กัน จื้อได้
สามสิบปีสองสามปีกับบ่ทันได้
ดูรักบ้านในใจนี่นะ
โอ้เป็นตาแซ่บแท้อันนี้
พอบักนั่งนี่
แซ่บบ่แซ่บบ่
หมอขนั่งบัดบวชอยู่กับพ่อนะ
แซ่บครับพี่น้อง
อืม มันบวชอยู่กับเนี่ยฐานมุนเธอน่ะบวชอยู่กับพ่อเธอ
<laughs> ปิ้งสำลาพี่น้องเอ้ย
อย่ามาเอิ้นกันบักเที่ยวผู้เดียวเท่าคู่มือนี่
จัดกัน
บักขนั่งนะ บวชตั้งแต่มันน้อยๆคนใดไปเกี่ยวกันน่ะแต่ปัญหา
พูดยายหูมึงอ่ะ
อืม
มามา
อย่าหมอมา
อ่ะ
บุญบ้านนมงเขาเนี่ยเด้หมอมา โอ้ยบักห่าเลยเขาพ่อบ้านเขาเจ้าเขาได้อยู่นั่นแหละนั่ง
ๆพี่น้อง
เอาได้
ควันกุ้มๆหอมพี่น้องเอ้ย
เลยบอกเขาว่าเสี่ยวตั้งแต่ยังน้อยๆไหนว่าจะ
เอาล่ะ
สุกแล้วเพิ่นว่า
กินมันติดหมูนี่พอแซ่บเว้ย กินไป
<laughs>
เอาอาย
จากห้า
นี่เด่นนี่ติดกระสีติดกระดูก
ปลาเซตามอน
<laughs> เด้อพี่น้อง <laughs> ภาษาอิหยังแหละ
ภาษาลาว
<laughs> บ่
ปลาเซตามอนเด้อ
เออ
เขาเอิ้นปลาอย่างก็
เอารถ
ปลาเออมาแล้วสิเบิดแล้วฮะ
อ้าว
มาซ่ากว่านี้
<laughs>
ปาดบักคำ
บ่ได้แล้ว เพราะ
อันนี้บักนี่ก็ลูกไส้หลามันบักนี่ก็
เอาแก้วมาแก้วมา
พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
แล้วก็บักหนึ่งน่ะ
เพราะเพิ่นก็คั่วแต่ดึกๆเพิ่นเนาะพี่น้องก็บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเพิ่นอันนั้นก็ได้ เพราะมันเป็นประเพณีเนาะ
โอ๊บมึงกินต่อได
มันโตเฮือนเนี่ยยัง
้
พอมันยังยังโตเฮือนยังบ่ทันมัน
โอ้ยซี้นก็ปิ้งแบบมีเดียมแรพี่
เขาหลวงอยู่เฮือนครับ
โดดจ้องเนาะพวกขี้ดื้อแต่ยังน้อย
น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
เจ้า
ยังมีเลือด
ความไวของเขาเนี่ย
ยิ้มจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
แต่มาเอาสวดเอาเลยเลยแหละในมือพอมันน่ะ เพื่อนอยู่นี่แหละ
คนก็เริ่มลังมาแล้วพี่น้องตอนเช้าเนาะเพราะว่า ผู้บางคนเพิ่นก็ยากเนาะเพิ่นก็มาตอนเช้าเอาก็ทันอยู่พี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดแม่เบียร์นะ
<laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังแต่เนื้อเนาะกระดูกเป็นเรียบร้อยแล้วกระดูกพี่น้องมุนอุ้ยปุ้ย ยังแต่เนื้อ ว่ามันสิซ่านี่จักหน่อยเนาะมันเป็นซี้นหมูพี่น้องเอ้ย ตัวกองอยู่น่ะหนังนะเนาะ
เออนะ
เออ
มาละมาปลา
มีแต่หนัง
น้ำบริสมดังเตี้ยเลย
ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วพี่น้อง
ถูกแม่มึงแท้วอ่ะ
ห้าโมง เพื่อนฮอดหกโมง
ลงเพื่อนขี่รถ
แต่บ่แต่พอได้ผัวน่ะลงเฮือนขี่รถ ว่าได้ผัวแล้วลงเฮือนน่ะก็ย่าง
ต่อไปสิได้ค่านะบุรุษ
แพง
จะบ่มีจะเถื่อบ่บอกเลข
ราคาราคาลูก
สิบอกกูยัง
ไว้
ท่านบอกก็อยากบอกซื้อซื้อตัวมันออกมัน นั่งเลยตื่นเลย
ชื่อจอดด้วยยายจะทางเขานะ
เติมแล้วน้ำมันหนึ่งนี่
ยังยังว่าคือมาตูนตีโหลดเฮาเขาเอาไปขี่บริยูเรือ
โอ้ย
ประมาณนี้เนาะพี่น้องเพิ่นหากันมาซอยกันพี่น้องเอ้ย
โหลดมันได้นะเขาเอาไปขี่บริยูเฮือนซื้อไว้กัน
รถวิโก้ได้นั่น
เอง ว่าพูดเองสิจอดแต่ทางเขานะรถ ลงเรือลงมามันได้นะรถ
นี่จกก็ไม่ตี
นั่นนี่แหละมันจะบ่มีจะเถื่อ
บัดกลางเว้น